ช่วงนี้ถ้าฟังดูก็จะเห็นว่าจะอยู่กับเรื่องของการคิดบวกคิดลบเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ ก็ต้องขออภัยด้วยถ้าใครตามฟังแล้วก็รู้สึกอ้ายเหมือนซ้ำไปซ้ำมา แต่รับประกันได้นะครับ ฟังไปเถอะนะครับ ให้มันซึมเข้าไป ซึมเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ผมว่ามันจะดี เพราะว่าผมก็พูดกับตัวเองอย่างนี้อยู่เหมือนกันนะครับ ผมมีปัญหาอยู่ประมาณ แปด อย่างต่อวันนะครับ แปด ออฟฟิศที่ต้องดู แต่ก็ทุกอย่างโตหมดนะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ถึงระดับที่เราต้องการ ซึ่งมันก็ต้องวิ่งแก้ปัญหาอยู่ตลอดเวลา บางปัญหาก็ใหญ่ใหญ่นะครับ บางปัญหาก็แบบแหมจิปาถะจุกจิกจู้จี้มากนะครับ แต่ก็ อย่างที่บอกนะครับ เรื่องหนึ่งที่เราจะต้องดูเขาบอกว่า อันนี้ไม่ได้พูดเองนะ ตอนแรกผมฟังผมก็ไม่ไม่เข้าใจนะครับ จิมจิมโรนนะครับ พูดว่าเราจะต้องยืนเหมือนแบบ ผู้พิทักษ์ประตูของความคิดเรานะครับ จะเราจะไม่ยอมให้ความคิดลบๆแย่ๆนะครับ หลุดเข้ามาใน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 ความคิดเราแล้วก็จะไม่ยอมให้เปิดโอกาสให้เรามีโอกาสได้คิดลบๆเป็นอันขาดนะครับ ซึ่งผมว่าแรกๆผมก็ไม่เข้าใจหรอกบ้าไปแล้วนะครับ ใครจะไปทำได้นะครับ แต่ก็ แต่มันสำคัญมากๆจริงๆนะครับผมยกตัวอย่างอันนี้เป็นตัวอย่างสำหรับลูกกับผมกับลูกเนาะแล้วก็แหมผมบางทีผมยังคิดอยู่เลยว่าผมควรจะไป พูดพูดเรื่องลูกซะมากกว่าสนุกมากเลี้ยงลูกนี่แบบเป็นอะไรอีกโลกหนึ่งเลยนะครับเอ่อผมด้วยความที่เป็นเด็กเนาะเป็นเด็กของเขาเขาก็จะยังไงซะไม่ว่าจะดุยังไงก็ยังเป็นเด็กอยู่แล้วก็มองหาแต่เรื่องของความสนุกเป็นหลักนะครับแต่ในขณะเดียวกันผมก็พยายามพุชก็แหละผลักดันทำให้เขากระโดดมาอยู่ในจุดที่เริ่มรับผิดชอบตัวเองให้ให้มากแล้วก็ให้เร็วนะครับแปดขวบตอนนี้แต่ก็วิธีการซึ่งซึ่งถ้าผมไม่เตรียมอะไรไว้เลยนะแล้วก็ เลี้ยงลูกตามปกติตื่นเช้ามารู้แล้วล่ะวันนี้ต้องทำอะไรแต่ถ้าเกิดไม่ได้เตรียมใจไว้เนี่ยนะครับแต่เรื่องจะมีเรื่องของดีเลย์เรื่องของความช้าเฉื่อยอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับเพราะว่าวันธรรมดาเนี่ยจะไม่ได้แตะ iPad อย่างเงี้ยนะครับแล้ววันเสาร์อาทิตย์เขาก็จะแบบโอ้โหเป็นวันของฉันเป็น iPad World นะครับเป็นเป็นอาณาจักร iPad ของเขาซึ่งเขาจะต้องดูมันตั้งแต่เช้าเย็นเนี่ยแล้วก็จะไม่ทำอะไรเลยนะครับซึ่ง สมัยแรกๆเนี่ยผมก็จะรู้สึกว่าโหไม่ไหวผมผมเครียดมากเลยแล้วก็ดุดุทะเลาะกันแบบทะเลาะกันบ่อยมากเลยนะครับแล้วก็เหมือนกับที่ผมเคยบอกเนาะว่าวิธีการที่จะต้องไม่ทำให้เราเกิดเนกาทีฟเกิดความรู้สึกคิดลบแล้วก็เนี่ยส่งผลถึงเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งเรื่องของการเรื่องของการเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะต้องเตรียมการไว้ตั้งแต่เช้านะครับเพราะฉะนั้นผมก็อาศัยทริคนี้แหละนะครับในการเอ่อเลี้ยงลูกนะครับผมก็ เอ่อ เอาเอาไงตอนเช้าตื่นมาปุ๊บก็จะคุยกันก่อนว่าวันนี้ต้องทำอะไรบ้างแล้วเวลาไหนต้องทำอะไรวันนี้อะไรต้องเสร็จอะไรต้องได้ทำเขาอยากทำอะไรแล้วป๊าป๊าอยากให้เขาทำอะไรนะครับเสร็จแล้วก็คุยกันก่อนโหคือผมจะบอกว่ามันมัน work มากๆเลยนะครับแล้วก็คือหลุดอะหลุดอยู่แล้วเพราะว่าเด็กอะเนาะคือแต่อย่างน้อยที่สุดโอกาสที่จะทำให้ผมคิดลบโอกาสที่จะทำให้ผมโกรธหรือว่าโอกาสที่เขาจะทำให้ผมโกรธเนี่ยมันลดลงมากเลยเหตุผลก็เพราะว่าเราเตรียมไว้ก่อนเราเตรียมไว้ก่อนว่าวันนี้เราจะทำอะไรบ้างแล้วเราเตรียมไว้ก่อนว่าในเหตุการณ์นั้นๆเนี่ยนะครับเราจะทำอะไรกับมันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ เป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องแบบไม่ใช่เราคิดอยู่ในหัวนะเป็นเรื่องระหว่างคนสองคนจริงๆจังๆเลยนะครับแล้วคนอีกคนเนี่ยเด็กด้วยซ้ำนะครับถ้าเราทำอย่างนี้ได้กับทุกเหตุการณ์ซึ่งผมบอกแหละว่ามันไม่มีทางหรอกที่เราวางแผนไว้ละร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมันจะตรงตามนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นไปไม่ได้นะครับไม่ใช่เทวดานะเสกอะไรก็ได้นะครับแต่อย่างน้อยที่สุดเราตีกรอบได้ว่าวันนี้เราจะเจอเรื่องอะไรบ้างแล้วเราจะปฏิสัมพันธ์กับมันยังไง ฝั่งตรงข้ามเป็นคนที่เราไปตกลงไม่ได้เหมือนกับผมตกลงกับลูกซึ่งมันก็ทำให้ง่ายขึ้นเนี่ยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเรา ถ้าเป็นคนที่เราไม่รู้จักเลยก็คงจะต้องแล้วแต่แหละแต่เรา control ตัวเราได้อย่างที่บอกเรา control เขาไม่ได้เรา control ตัวเราได้นะครับลบเราจะถ้าข้อมูลออกมาเป็นลบเราจะคิดว่ามันจะเป็นยังไงถ้าข้อมูลออกมาเป็นบวกเราจะคิดว่ามันยังไงนะครับอย่างนี้เป็นต้นเรามันก็จะทำให้เราอยู่ในสถานะนะครับของความคิดบวกได้ตลอดเวลาอย่างที่บวก ไม่ได้โลกสวยนะครับที่คิดบวกเพราะอะไรฮะต้องการพลัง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 มากๆถ้าท่านคิดบวกท่านจะมีพลังแก้ปัญหาแล้วก็จะมองหาหนทางแก้ปัญหาด้วยความคิดสร้างสรรค์ได้ความคิดสร้างสรรค์มันจะมาตอนเราคิดบวกนะครับฝากไว้ลองฝึกดูนะครับวันนี้มีลูกใครท่านใดมีลูกก็ลองกับลูกก่อนเลยก็ได้นะครับที่สำคัญต้องทำเลยครับ
Family.